สวัสดีค่ะ รวยกับมิ้น วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับเพื่อนบ้านในรอบ 2 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้มิ้นนำเลขอาจารย์ดังมาฝากนะคะ อาจารย์ไอติมเรือนนาคาที่เรารู้จักกันอยู่แล้ว เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าอาจารย์เขาให้เลขอะไรบ้าง เป็นเลขธูปนะคะ มีเลข 7 8 3 ค่ะ วันนี้ใครจะเป็นเศรษฐีนะ ลองนำเลขไปเจาะดูนะคะ อาจารย์ไอติมเขาก็แม่นมากๆเลยนะคะ ในงวดรัฐบาลไทยที่ผ่านมา เขาก็ให้เลข 93 เลขธูปมาเต็มๆเลยนะคะ ใครรู้สึกว่าเลขน้อยไป กลัวไม่เข้า งบน้อย ตามสูตรมิ้นได้ค่ะ มิ้นได้ทำการเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้เหมาะมากๆกับคนงบน้อยค่ะ ใครที่ตามเลขมิ้นก็ไม่มีผิดหวังนะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 1 มิถุนายนนี้ สูตรเจาะมิ้นก็เข้าเหมือนกันนะคะ กับ 93 วันนี้มิ้นคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีโชคร่วมกับมิ้นนะคะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันนะคะ ใครที่ติดตามมิ้นอยู่ ฟังมิ้นมาถึงตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนค่ะที่เรามาเจอกัน ใครไม่อยากพลาดเลขดีๆ ให้กดติดตามมิ้นไว้เลยค่ะ รับรองว่าทุกคนจะสมหวังแน่นอนค่ะ มิ้นขอให้ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะคะ แล้วก็เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทั่วหน้าเลยค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ รวยไปกับมิ้นค่ะ